ทุกคนกดไปในช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์ Squid Game เลยนะคะ Squid Game เฉยๆก็ได้แล้วก็เลือกหน้าที่เรากดเลยนะ แล้วก็เข้ามาในเกมก็ เดินเข้ามาทางห้อง ข้างหลังเลยค่ะ เราก็เพิ่งโหลดมาเล่นเหมือนกันนะคือเข้ามั่วๆไปมันก็ได้เองนะ แล้วเดินมาตรงบันไดเนาะ แล้วก็ รอเวลามันจะมีเวลาประมาณ100 กว่าวิอะ ก็รอเวลาไป ตกอีก ก็รอเวลาไปเรื่อยๆ ก็ลองหาเล่นมันมีหลายแบบมากเลยนะทุกคน สนุกอยู่นะมันเหงาอ่ะ จะรอตรงนั้นหรือจะรอตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวมันก็จะตัด พอถึงเวลามันก็จะตัดเข้าเกม เหมือนเคยเล่นมันจะสุ่มเกมนะ น่าจะมีเกมปลาหมึก แล้วก็ ไอ้แกะน้ำตาลนะแต่มันไม่ได้แกะนะมันเป็นแบบว่าให้เดินอะไรก็ไม่รู้อะเคยเดินเข้าไปแล้วก็ตกตายแค่นั้นแหละ ส่วนมากก็ได้เข้าแต่ด่านกระจก ก็ลองมาหาเล่นกันนะทุกคน สนุกนะ เดี๋ยวนี้รอเวลาแต่ คือทำคลิปเล่นๆนะตื่นมาเห็นคนดูเยอะมากงง มันมีหลายแบบนะทุกคนมันมีให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็รอเวลาอีกรอไป เรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเกม Roblox เห็นแต่น้องเล่น แต่ในคอมเราไม่เคยเล่นเหมือนกัน เห็น ใน TikTok เยอะก็เลยลองโหลดมาเล่นดูว่าเข้าหาเข้าแบบมั่วๆก็มาเจอแบบนั้น คือมันได้ไม่ต้องมีแอดมินคือมันรอเวลาอย่างเดียวแล้วมันก็เล่น รันจังหวะเลย จะมาละจะมาละ เนี่ยตัดเข้ามาแล้วก็เป็นแบบนี้